เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปยังไงพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง มีอาการพี่น้องมีอาการ สวัสดีและก็สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับคอยคือเก่าเนาะสองไทยบ้านนอกเนาะ กะมื้อนี้ก็มาปักเบ็ดคือเก่าเนาะกับลานทรายเนาะมื้อนี้เนาะ มานบ่มานเฮาบ่จักเนาะเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเนาะไปเดี๋ยวไปปักกันเลย หลังแรกให้มาเด้ออีหลาเด้อ อ๋อหลังนี้พี่น้อง มีลุ้นมีลุ้นหลังนี้ มีลุ้นแน่นอน หลังนี้มีลุ้นแน่นอนพี่น้อง นี่ มีลุ้นแน่นอนหลังนี้มีลุ้นแน่นอน หลังนี้พี่น้อง หลังนี้พี่น้อง ไป ปักหลังต่อไปเลย ลองหลังนี้พี่น้อง มันมาเลยล่ะเด้อ มาแน่ละ พอตำแจวนะมันนี่นะ มาเดี๋ยวเรา ไปยามน้ำกันเนาะ ตอนค่ำจังหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเนาะ เอาไป มาพี่น้อง ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วเนาะค่ำแล้ว ตอนนี้มามายามเบ็ดน้ำกันเนาะ เอาใส่ตั้งแต่เว้นนี่เนาะ เอามายามเบิ่งว่าสิได้อยู่บ่เนาะ ลองเบิ่ง มาอยู่บ่ ตอนที่ โอ้ บ่แดกเนาะ อากาศทำไม อากาศเบกี้จังอากาศบินชายจัง เออตอนละตอนละน้องปราม โอ้ยังอยู่เนาะยังไม่ได้ร้อนเนาะ ไปเราไปยามตัวใหม่ต่อเนาะ ลองเบิ่งลังนี่พี่น้อง เอาเรื่องบ่เอาเรื่องบ่ลังนี่เนาะ ลังนี่เมื่อวานเนาะเบ็ด โคตรเลย ลองเบิ่งมันนี่ก่อน โอ้ย นิ่มสิ่งนิ่มสิ่ง โอ้ยบ่แดกซ้ำ ยังเนาะยังยังคือเก่า ไปมันรุนลังไม้อีก โอ้ไฟซ้ายก็ได้แต่ อันเดียวนะ ลานทรายบ่มีไฟซ้ายเลยมั้ย ไปเด้อเหยียบน้ำเด้อ ลังนี่เป็นจังไดเนาะ เฮ้ยมีอาการมีอาการพี่น้อง มึงมึงมึงเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ดึงใส่เบ็ดอยู่เนาะ เดี๋ยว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  ปลายังเนาะปลายังเนาะ เนี่ยพี่น้องดึงอยู่ ปลานินบ่ ปลานินพี่น้อง มัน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 ปลานินปลานิน ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน มันอยู่มันอยู่ พอได้ตำเจ้าพอได้ตำเจ้ามานี่ มาจะไหนเลย เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง ลังไม้อีก นี่ นี่นี่บอกพี่น้อง นี่เนาะ เฮ้ยเฮ้ย พี่น้อง มีอาการด้วยนี่ มีอาการด้วยนี่ นี่ เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ย ปลาดุกพี่น้อง โอ้โหมันมันเลย ปลาดุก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน นี่ปลาดุกอีกแล้ว มัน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  พอได้ตำเจวพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่เลยเนาะ เหลืองแอะแมะเลย นี่มันอยู่มันอยู่ เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ เงียบแท้อีลา โอ้ยเงียบเหงาแต่เนาะ บ่ได้ซ้ำทางนี้มีอาการพี่น้อง มีอาการมีอาการ เดี๋ยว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  เฮ้ยไปยังไปยัง มีอาการพี่น้องมีอาการ ปานินปานินปานิน ปานินอีกแล้ว โอ้ลุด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  โอ้เกือบเกือบเกือบ เกือบบ่ได้สแต็กละ
คือแบบครับเดี๋ยว
เกือบบ่ได้สแต็กละพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะ มันอยู่มันอยู่มือนี่
ใช่ใช่ใช่
ไปรับจ้ะ เดี๋ยวใส่เหงื่อก่อน อย่างนี้เนาะ หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง เงียบอีกแล้วเออเออเออ เงียบเงียบ เปลี่ยนเหยื่อก่อนลังสุดท้ายสุดท้าย โอ้มีอาการด้วยพี่น้อง เดี๋ยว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  ไหนเนาะพี่น้องโอ้หลังนี่ โคตรแรงเลย โคตรแรงเลย เดี๋ยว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  โอ้โหพี่น้อง ตัวใหญ่ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง อ่ะเนาะพี่น้อง มื้อเช้าเฮาจึงมาลุ้นกันไหมเนาะ รอบนี้ก็ได้อยู่เนาะ นี่เนาะ ได้ ปลาดุกสองตัวแล้วก็แล้วก็ปลานิลสองตัวเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ พอได้ตำแจวพอได้ตำแจวเนาะมื้อนี้มานมานพอได้ตำแจวอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นรอบเช้าเฮามาลุ้นกันใหม่เนาะ ไปกลับก่อนบัดนี้ สบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามเบ็ดคือเก่าเนาะ เราเปลี่ยนเหยื่อแต่คืนนี้แล้วแล้วเนาะมื้อนี้ก็จะมายามต่อเนาะ มายามตอนเช้าต่อบัดนี้เนาะ <coughs> หมานบ่หมานบ่ฮู้เนาะมื้อนี้ เฮามาลุ้นนำกันเนาะ กับบรรยากาศตอนเช้านี่ว่าสิหมานอยู่บ่ เมื่อวานนี่ก็พอได้ตำแจ่วเนาะสิลองเบิ่งตอนเช้านี่ สิได้จักโตมื้อนี้ลองมึงเนาะ มาพี่น้อง ลังแหลกแหกหมานบ่มื้อนี้มาลองเบิ่ง เป็นจังไดลังแหลก โอ้คือดึงเขาฟังเว้ย ปลาน้อยตีดึงเขาฟัง ดึงยังเขาฝังคือบ่ดึง เขาพุ่นแม่ ปลาน้อยอีหลีโอ้ยเหยื่อหลอนพี่น้อง อืม โอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง เอาเรื่องอยู่บ่อีละ เอาเรื่องบ่เอาเรื่องบ่ โอ้ สายตึงเลยพี่น้อง ดึงเขาฟังเลย สายตึงเลยสายตึงเลย จังใดเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปยังไงพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาคออีกแล้วพี่น้อง มัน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  เอ้ย ปลาคอปลาคอ เก็บก่อน นี่พี่น้อง ปลาคอปลาคอ เกือบไม่ได้ใช้แตกพี่น้อง น่ะ น่ากล่ะ น่ะ ยิงไหม เออ
ตัว
ลุดไปแล้วเนาะทุกคนเนาะตัวนี้เนาะ อ๋อพี่น้องหลังนี้จังใดเนาะเอาเรื่องบ่ เอาเรื่องบ่ โอ้ยสายเป็นจังได สายตึงอยู่เนาะ ตึงอยู่ตึงอยู่ สายตึงอยู่บ่มันตึงอยู่อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ โอ้ย เหงื่อร้อนอีหามเอ้ย <laughs> เหงื่อร้อนซ้ำ อ่ะหลังต่อไปเลย ลุ้นลุ้นลุ้น มีลุ้นบ่มีลุ้นบ่ หลังนี่มีลุ้นบ่พี่น้อง โอ้มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น โอ้มันดึงสายเลยพี่น้อง มีลุ้นพี่น้องมีลุ้น ไปยังเนาะ โอ้ปลานิลปลานิล โอ้โหปลานิลอีกแล้วพี่น้อง ตัวสวยตัวสวย เดี๋ยวเก็บก่อน นี่มันมันมัน สับเสานี่เนาะ พอได้ตำแจว เดี๋ยวให้ลานเอาก่อน <laughs> เอาได้ป่ะ เออ อืม มันมันมัน มาพี่น้อง มาลุ้นลังต่อไปเลยบัดนี้มา หลังต่อไปหลังต่อไป รอบเศร้าเนาะบรุบเนาะรอบเศร้าเนาะ พอได้ตำแจ้ว โอ้ย หลังนี้มีลุ้นขนาดพี่น้อง คือขนาดเลยมองนี่ เดี๋ยว ไปตรวจสอบบังก่อน จึงไดบักหลา เอาบ่ บักหลาเอาบ่ ว่าหงอยอยู่เนาะ หงอยอยู่เอ้ยเอ้ย โอ้ยปะน้อยตีดึงเขาฟัง โอ้ปะน้อยปะซิวเนาะ ดึงเขาฟังเลยเบ็ด นี่ แต่ร้อน ดึงเขาฟังเลย มันบ่เอาแล้วเนาะพี่น้อง บ่เอาแล้วเด้อพี่น้อง อย่าร้อนอย่าร้อนอย่าร้อนแล้วโอ้หลังนี้สายเค็งอยู่เนาะ สายเข่งสายตึงอยู่ จังไหนบักหลาเอาบ่ เอาบ่ฮะ เฮ้ย ส่งสีบ่เอาแล้วเนี่ย อืมบ่ได้บ่ได้ครับ บ่ได้สแต็ก หลังสุดท้ายเอาเรื่องอยู่พี่น้อง นี่เนาะโอ้ปลาดุกอีกแล้วเนาะ มานาลีเบ็ดหลังนี่เนาะ ถ่ายปลาดุกอีกแล้ว เอาเก็บไหม เอาแต่เลย ปักมือเด้อ ได้หรือเปล่า เนาะรอบเช้ามื้อนี้ก็พอได้ตำแจวเนาะกับหลานชายเนาะมายามเบ็ดตอนเช้าเนาะ มื้อนี้ก็มานอยู่เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะ ปลาคอตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุกเนาะตัวหนึ่งดุกหน้าเนาะ เรื่องแอะแมะเลยกับปลานิลตัวหนึ่งเนาะ เป็นสามตัวเนาะรอบเช้าเนาะพอได้ตำแจวเนาะ เออ ไปพี่น้องเดี๋ยวกลับเฮือนก่อนเนาะ สิหาแนวเฮ็ดก่อน หาเอ่อ มะเขือมากย่างเนาะเดี๋ยวเราเฮ็ดป่นเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้เนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำ จบไปเท่านี้ละ กลับเพื่อนก่อน